สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ระทึกขวัญแนวชีวิตรอดจากฆาตกรต่อเนื่องให้ได้ฟังกันอีกแล้วนะครับโดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีชื่อเรื่องว่า Villains เป็นเรื่องราวของมิกกี้และจูนสองคู่รักอาชญากรที่ได้สวมหน้ากากสัตว์เข้ามาปล้นร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันมิกกี้ที่ใช้ปืนจี้ไปที่เจ้าของร้านเจ้าของร้านที่อายุมากแล้วจึงตกใจเป็นลมล้มพับไปมิกกี้พยายามเปิดดูลิ้นชักเก็บเงินแต่เขาก็พบว่ามันเปิดไม่ออกจูนเลยบอกให้มิกกี้ลองเอาขนมมาคิดตังค์ดูหลังจากที่ลิ้นชักเปิดออกแล้วมิกกี้กับจูนจึงได้กวาดเงินทั้งหมดแล้วหลบหนีไปดูจากบุคลิกทั้งสองคนแล้วพวกเขาไม่ใช่โจรมืออาชีพพวกเขาก็แค่ปล้นเพื่อหาเงินเดินทางไปฟลอริดาขณะที่ขับรถผ่านป่ามาได้สักระยะหนึ่งรถของพวกเขาก็เกิดน้ำมันหมดทำให้มิกกี้ที่เป็นคนหัวร้อนพยายามจะอาละวาดก่อนที่จูนจะสั่งให้เขานอนลงและใช้ผมของเธอคลุมหน้าของเขาเอาไว้ซึ่งมันเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้มิกกี้ใจเย็นลงหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินเท้าต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอบ้านหลังหนึ่งหลังจากที่ดูลาดเลาแล้วว่าปลอดคนมิกกี้จึงใช้ชะแลงงัดเข้าไปภายในบ้านทั้งมิกกี้และจูนได้พากันแยกย้ายเพื่อค้นหาข้าวของที่มีค่ามิกกี้ได้ค้นหาต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้เจอกับกล้องวิดีโอแต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันจึงโยนมันทิ้งไปซึ่งภาพในกล้องวิดีโอนั้นเป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่งที่ถูกจับมัดมือไพล่หลังและมีคนแปลกหน้าอีกคนถือมีดขู่พวกเขาอยู่จูนได้เข้าไปในห้องครัวและเทนมกับคอนเฟลกนั่งกินก่อนที่มิกกี้จะเดินมาบ่นกับเธอว่าบ้านหลังนี้ไม่มีของมีค่าอะไรเลยมิกกี้ได้บอกกับจูนว่าแบบนี้พวกเราควรจะใช้แผนสองจูนจึงได้หยิบยาขึ้นมาแล้วใช้ยาเป็นตัวช่วยในการสร้างความสุขแผนสองของพวกเขาก็คือการตามหาสายยางและถังน้ำมันภายในบ้านแล้วนำน้ำมันกลับไปเติมที่รถทั้งมิกกี้และจูนได้เดินลงมาที่ชั้นใต้ดินเพื่อค้นหาสายยางและถังน้ำมันแต่สิ่งที่พวกเขาเจอกลับเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับเสาจูนได้ถามกับเด็กสาวว่าใครทำแบบนี้กับเธอแต่เด็กสาวก็เอาแต่ยืนนิ่งไม่กล้าพูดอะไรทั้งคู่ได้รีบขึ้นมาที่ชั้นบนเพื่อหาอุปกรณ์ที่จะนำไปตัดโซ่ให้กับเด็กสาวแต่แล้วจอยกับกอเรียเจ้าของบ้านก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับลูกน้อยทารกของพวกเขามิกกี้ได้หันปืนไปขู่สองสามีภรรยาจอร์จจึงได้บอกว่าอยากได้อะไรก็เอาไปแล้วรีบๆไปจากที่นี่ซะมิกกี้ได้ถามทั้งสองคนว่าพวกคุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ใช่หรือเปล่าจอร์จก็เลยบอกว่าใช่แน่นอนจูนจึงได้ถามต่อไปว่าแล้วทำไมต้องขังเด็กสาวเอาไว้ในห้องใต้ดินด้วยจอร์จก็เลยอ้างว่าลูกสาวของเขาค่อนข้างจะดื้อเขาจึงต้องทำแบบนี้เพื่อเป็นการลงโทษจูนก็เลยเถียงแทนว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องมิกกี้ได้สั่งให้จอร์จส่งกุญแจรถมาแล้วก็จะพาตัวเด็กสาวนี้ไปกับพวกเขาด้วยจอร์จจึงบอกให้ทุกคนใจเย็นลงก่อนเขามีข้อตกลงดีๆจะมานำเสนอทุกคนได้ไปนั่งพูดคุยกันที่ห้องรับแขกโดยที่มีมิกกี้จ่อปืนไปที่สองสามีภรรยาจอร์จได้บอกทั้งสองคนว่าดูจากการแต่งกายของทั้งคู่แล้วกับร่องรอยของบ้านที่ถูกงัดและรถคันหนึ่งที่จอดเสียอยู่ที่ริมถนนเขาขอสันนิษฐานว่ามิกกี้กับจูนนั้นน่าจะเป็นโจรที่หลบหนีจากการตามล่าของตำรวจจอร์จได้เสนอว่าถ้าหากปล่อยตัวเขาเขาจะยกรถตัวเองให้มิกกี้กับจูนแถมยังไม่แจ้งตำรวจอีกด้วยโดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าทั้งสองคนจะต้องไม่พาลูกสาวของเขาไป มิกกี้ได้บอกกับจอร์จว่าเขาชอบทักษะของจอร์จในการประเมินสถานการณ์และประเมินคน ก่อนที่เขาจะบอกว่าจะลองใช้ดูบ้าง ทั้งสองสามีภรรยาแต่งตัวดูดี แสดงว่าพวกเขามีฐานะพอสมควร แต่ทั้งเสื้อผ้าและรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน มันเป็นแบบวินเทจยุคเก่าบ่งบอกได้ถึงความหัวโบราณของพวกเขา อีกทั้งการขังลูกสาวของตัวเองไว้ในห้องใต้ดิน มันเป็นเรื่องที่คนทั่วไปเขาไม่ทำกัน มิกกี้จึงสันนิษฐานว่าสองสามีภรรยาคู่นี้น่าจะเป็นพวกโรคจิต มิกกี้ได้สั่งให้จอร์จลงไปที่ห้องใต้ดิน แล้วจัดการไขกุญแจปลดล็อกเด็กสาวซะ เด็กสาวที่หวาดกลัวจึงเอาแต่ยืนนิ่ง มิกกี้จึงได้เข้าไปกระชากตัวเธอออกมา เด็กสาวที่ตกใจจึงกัดไปที่มือของมิกกี้ ก่อนที่จอร์จจะฉวยโอกาสนั้นใช้หัวกระแทกมิกกี้จนสลบไป ภาพที่ตัดมาที่ตอนเช้าของอีกวัน มิกกี้ได้ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นถูกล็อกติดอยู่กับเตียง โดยมีกอเรียพยายามยั่วยวนเขาและชักชวนมิกกี้ให้มามีอะไรกัน แต่ด้วยความที่เธอแก่กว่ามิกกี้จึงไม่มีอารมณ์ เมื่อเห็นว่ามิกกี้ไม่ยอมสู้ กอเรียจึงได้บีบคอของมิกกี้จนเขาเกือบจะขาดอากาศหายใจ กอเรียได้ไว้ชีวิตมิกกี้ก่อนที่เธอจะลุกหนีไป เหมือนกับว่าเธอคิดแผนการอะไรได้สักอย่าง ส่วนจูนก็ถูกจับมาขังไว้ในห้องใต้ดิน จูนได้พยายามถามกับเด็กสาวว่าเธอเป็นพวกใครกันแน่ ทำไมต้องทำร้ายมิกกี้ด้วย แต่เด็กสาวก็ไม่ยอมตอบอะไรเธอ จูนจึงเล่าให้เด็กสาวฟังว่า ในตอนที่จูนยังเป็นเด็ก เธอได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่และน้องสาว มีอยู่มาวันหนึ่งพ่อและแม่ออกไปซื้อของที่ข้างนอก และทิ้งเธอกับน้องเอาไว้เพียงลำพัง เธอเฝ้ารออยู่ที่บ้านกับน้องสาว จากหลายวันเป็นหลายอาทิตย์ และกินซีเรียลจนหมดตู้ แต่พ่อและแม่ของเธอนั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ในเช้าวันถัดมาก็เลยได้เอารูปภาพตอนที่เธอยังสาว เอามาปลุกใจมิกกี้ และบอกว่าเมื่อก่อนเธอสวยมากนะ มิกกี้จึงจำใจต้องเล่นไปตามเกม กอเรียเริ่มจูบมิกกี้และลูบไล้ไปตามร่างกายของเขา มิกกี้จึงขอร้องให้กอเรียช่วยปลดกุญแจมือให้กับเขา เดี๋ยวเขาจะจัดให้เธอแบบถึงใจ กอเรียที่กำลังมีความต้องการจึงได้จัดการให้ ก่อนที่มิกกี้ที่เป็นคนมีไหวพริบอยู่แล้ว จะผลักกอเรียจนล้มแล้วรีบวิ่งหนีไป แต่ในระหว่างนั้นจอร์จได้โผล่ออกมา แล้วยิงปืนขู่มิกกี้ ก่อนที่จอร์จจะได้ยินเสียงของกอเรียตะโกนขอความช่วยเหลือ จอร์จจึงได้ตัดสินใจยิงขาของมิกกี้ เพื่อที่เขาจะได้หนีไปไหนไม่ได้ จอร์จได้ลากตัวมิกกี้มาขังไว้ที่ห้องใต้ดิน ก่อนที่สองสามีภรรยาจะออกไปที่ด้านนอกเพื่อลากรถหลบไปที่ข้างถนนเพื่อไม่ให้เป็นเป้าสายตา ทั้งจูนและมิกกี้ได้พูดคุยกันว่า ถ้าหากพวกเขารอดชีวิตไปจากที่นี่ได้ พวกเขาจะไปเปิดร้านขายเปลือกหอยที่ฟลอริดา ระหว่างนั้นมิกกี้ก็คิดไอเดียออก โดยการขอจิวที่เจาะลิ้นของจูน เขาได้กัดมันออกมาจากลิ้นของจูนจนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่จอร์จเอาอาหารมาให้พวกเขาพอดี มิกกี้ที่อมจิวอยู่ในปากจึงส่ายหัวว่าเขาไม่อยากกิน ส่วนจิวที่อมเลือดเอาไว้เต็มปากก็ส่ายหัวว่าเธอไม่อยากกินเช่นกัน จอร์จจึงได้นำอาหารออกไป มิกกี้ที่จัดการคายจิวออกมา แล้วใช้มันสะเดาะกุญแจให้กับจูนได้สำเร็จ เขาพยายามสอนให้จูนสะเดาะกุญแจ แต่จูนก็ทำไม่เป็นและเผลอทำจิวหัก มิกกี้ที่บอกให้จูนหนีเอาชีวิตรอดไปคนเดียว เพื่อไปขอความช่วยเหลือกลับมา แต่จูนก็บอกว่าเธอไม่รู้จะหนีไปทางไหน เด็กสาวจึงได้ชี้ไปยังท่อส่งผ้าที่ถูกเชื่อมต่อกับด้านบนของบ้าน จูนจึงได้ปีนขึ้นไปผ่านห้องครัว เธอได้ยินจอร์จกับกอเรียพูดคุยอะไรสักอย่าง คล้ายกับว่าพวกเขากำลังวางแผน จูนจึงไม่สนใจและปีนต่อขึ้นไปที่ชั้นบน ซึ่งมันเชื่อมต่อกับห้องของเด็กทารก ที่นั่นจูนได้พบกับตุ๊กตากระเบื้อง ที่กอเรียอุ้มไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา และตีต่างว่านั่นคือลูกของเธอ ทั้งสองสามีภรรยาที่ตกลงกันว่าจะปล่อยตัวคู่รักคู่นี้ไปเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่อง เพราะถึงยังไงพวกเขาก็เป็นโจรไม่กล้าแจ้งตำรวจอยู่แล้ว เมื่อจอร์จมองไม่เห็นจูนอยู่ที่ห้องใต้ดิน เขาจึงได้ตะโกนบอกภรรยาของเขาว่าโจรสาวได้หนีไปแล้ว และเขาตั้งใจจะปล่อยโจรผู้ชายตามไป แต่จูนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่เชื่อ และคิดว่าสองสามีภรรยาโรคจิตคู่นี้ พยายามใช้มิกกี้มาเป็นตัวล่อเธอแล้วฆ่าเขาทิ้ง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ จูนได้โผล่ออกมาด้วยการจับตัวอีธานมาเป็นตัวประกัน กอเรียที่เห็นแบบนั้นจึงได้คว้าปืนมาจากจอร์จแล้วยิงเข้าใส่จูนด้วยความโมโห จูนที่ตกใจจึงได้เผลอปล่อยมือ จนทำให้ตุ๊กตาอีธานร่วงแตกทำให้กอเรียเสียใจเป็นอย่างมาก ภาพได้ตัดกลับมาที่ตอนค่ำอีกครั้ง ในตอนนี้ทั้งมิกกี้และจูนได้ถูกจับตัวได้แล้ว พวกเขาถูกจับมามัดที่โต๊ะอาหาร จูนจึงได้บอกสองสามีภรรยาว่า เธอรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว ทั้งคู่ไม่ใช่พ่อและแม่ของเด็กที่ถูกจับมาขังในห้องใต้ดิน ซึ่งจอร์จก็ยอมรับสารภาพว่าแท้จริงแล้วพวกเขาลักพาตัวเธอมา จากพ่อและแม่ของเธอและตั้งใจจะเลี้ยงให้เป็นลูก แรกๆพวกเขาก็มีความสุขกันดี แต่ต่อมากอเรียกลับรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของพวกเขา กอเรียจึงบอกให้จอร์จกำจัดลูกคนนี้ทิ้ง แต่ด้วยความที่จอร์จเลี้ยงดูเธอมา เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าเธอไม่ลง และพาตัวของเด็กสาวไปขังไว้ในห้องใต้ดิน จูนได้ถามสองสามีภรรยาว่า พวกเขามีแผนการอะไรกันแน่ทำไมถึงไม่ยอมปล่อยตัวพวกเธอไป จอร์จก็เลยอธิบายว่าเขาไม่ฆ่าเธอหรอก เพราะบ้านหลังนี้ทั้งหลังเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือของพวกเขา หลังจากที่ทั้งสองคนเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว พวกเขาจะเป็นคนหนีไปจากที่นี่เอง แล้วโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวมิกกี้กับจูนไป ซึ่งมิกกี้กับจูนก็ตอบตกลง ทั้งสี่คนได้ร่วมกินอาหารค่ำด้วยกัน ก่อนที่มิกกี้กับจูนจะเกิดอาการมึนหัว จอร์จได้หัวเราะลั่นออกมาที่ทั้งสองคนตกหลุมพรางของเขาโดยง่ายทำไมทั้งคู่ถึงเชื่อว่าจอร์จจะปล่อยตัวพวกเขาไป จอร์จได้บอกว่าเขาเจอยาเสพติดอยู่ภายในรถทั้งสองคนจึงได้หยิบติดมือมาด้วย และสั่งให้กอเรียใส่มันลงไปในอาหาร ตอนนี้ทั้งมิกกี้และจูนกำลังเมายา และเมื่อตำรวจมาถึงทั้งคู่ก็คงจะตายไปแล้ว พวกตำรวจจะพบว่าพวกเขาเป็นโจรขี้ยา ที่บุกเข้ามาปล้นบ้านของสองสามีภรรยาน่าสงสารอย่างจอร์จและกอเรีย ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันพียาจนขาดใจตาย ในขณะที่สองสามีภรรยากำลังหัวเราะกับแผนการของพวกเขา เสียงกดออดที่หน้าประตูก็ได้ดังขึ้น ตำรวจได้แวะมาสอบถามสองสามีภรรยา เกี่ยวกับโจรคู่รักที่ปล้นปั๊มน้ำมัน อีกทั้งยังจอดรถทิ้งเอาไว้ใกล้กับบ้านของพวกเขาทำให้จอร์จรู้ได้ทันทีเลยว่า พวกตำรวจมาตามหามิกกี้กับจูน จอร์จจึงได้โกหกตำรวจไปว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ตำรวจก็สังเกตเห็นถึงรอยแตกที่ประตู ซึ่งเป็นรอยที่มิกกี้งัดเข้ามาในตอนแรก เขาจึงได้ขอเข้าไปตรวจค้นข้างในบ้าน จอร์จที่ไม่มีทางเลือกจึงอนุญาตให้ตำรวจเข้ามาข้างใน ส่วนกอเรียก็พาทั้งสองคนไปซ่อนตัวที่ชั้นบน เมื่อตำรวจตรวจดูรอบๆและไม่พบความผิดปกติอะไร เขาจึงได้ขอเข้าไปตรวจค้นที่ห้องใต้ดิน จอร์จได้ยกปืนขึ้นมาและเล็งไปที่หัวของตำรวจ ก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะได้ยินเสียงวิทยุขอกำลังเสริม เขาจึงรีบออกมาจากห้องใต้ดิน โดยที่ยังไม่ทันได้เห็นเด็กน้อยที่ถูกขังอยู่ภายในนั้น จอร์จได้เก็บปืนเข้าไปอย่างโล่งอก และรู้สึกดีใจที่ไม่ต้องฆ่าตำรวจเพิ่มอีกราย ภาพที่ตัดกลับมาที่จูนอีกครั้ง เธอได้คลานไปที่กระเป๋าและจัดการหยิบยาขึ้นมาสูดเพื่อให้ร่างกายของตัวเองฟื้นตัว เธอเทยาลงไปที่จมูกของมิกกี้ และจัดการปิดปากเขาเพื่อให้เขาสูดมันเข้าไป จนทำให้มิกกี้ได้สติกลับคืนมา ทั้งสองคนได้วางแผนการที่จะเล่นงานจอร์จกับกอเรีย เมื่อจอร์จกับกอเรียส่งตำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ได้พากันมาที่ห้องแต่ก็ไม่เห็นมิกกี้กับจูนแล้ว กอเรียได้มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นรองเท้าของมิกกี้ตกอยู่ที่ข้างล่าง ทั้งสองสามีภรรยาจึงได้พากันออกไปข้างนอก เพื่อออกไปตามล่าตัวของพวกเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งมิกกี้กับจูนยังคงแอบอยู่ภายในบ้าน พวกเขาได้คว้ากุญแจและลงไปช่วยเหลือเด็กสาวที่ห้องใต้ดิน แต่เด็กสาวก็แต่ยืนนิ่งไม่ยอมหนีไปด้วย จูนจึงบอกให้มิกกี้ขอโทษเธอซะ ที่เคยว่าร้ายเธอและบอกว่าเธอเป็นพวกเดียวกับฆาตกร เมื่อมิกกี้ยอมขอโทษจึงทำให้เด็กสาวหายโกรธและยอมหนีไปพวกเขาด้วย ทั้งหมดได้มุ่งหน้าไปที่โรงรถเพื่อที่จะขับรถของจอร์จและเดินทางหลบหนีไป ทั้งจอร์จและกอเรียที่ตามหาตัวมิกกี้กับจูนไม่เจอ ทั้งสองสามีภรรยาจึงได้ตกลงกันว่า พวกเขาจะรีบหลบหนีไปจากที่นี่ กอเรียได้แยกย้ายไปเก็บข้าวของ ส่วนจอร์จก็ลงไปที่ชั้นใต้ดิน เพื่อไปฆ่าปิดปากเด็กสาวคนนั้น แต่เขาก็พบความจริงว่าเด็กสาวได้หายตัวไปแล้ว ทันทีที่มิกกี้เปิดประตูโรงรถได้ จอร์จก็ได้ถือปืนมาขวางพวกเขาเอาไว้ จอร์จได้ตะโกนบอกให้ทุกคนลงมาจากรถ แต่มิกกี้ก็ไม่ยอมทำตาม และขับรถพุ่งเข้าชนจอร์จ จอร์จจึงได้ยิงสวนเข้าใส่มิกกี้สองนัด จูนได้มองไปที่หน้าอกของมิกกี้และเห็นว่าแฟนหนุ่มถูกยิง ก่อนที่จอร์จที่ถูกรถชน จะมากระชากตัวของจูนให้ลงมาจากรถ จอร์จที่บีบคอของจูนและตั้งใจที่จะฆ่าเธอ ก่อนที่เด็กสาวจะลงมาจากรถ แล้วคว้าปืนเล็งไปที่จอร์จ จอร์จได้พยายามเกลี้ยกล่อมเด็กสาวว่าเขาเป็นพ่อของเธอ และคอยเลี้ยงดูเธอมาโดยตลอด เธอจะมาอกตัญญูกับเขาแบบนี้ไม่ได้ เด็กสาวจึงได้ลั่นไกระเบิดหัวสมองของจอร์จจนทำให้เขาตายคาที่ เด็กสาวได้เข้ามาบอกกับจูนว่าช่วยพาเธอหนีไปด้วย จูนจึงได้เข้ามาบอกลามิกกี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วจากไปพร้อมกับเด็กสาว กอเรียที่เก็บเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอได้เดินออกมาที่ข้างนอก และได้พบกับศพของจอร์จที่นอนจมกองเลือด จึงทำให้กอเรียเสียสติจนแทบคลั่ง จูนที่จัดการโบกรถที่ขับผ่านไปผ่านมา มีรถคันหนึ่งที่จอดรับพวกเธอ แล้วถามกับจูนว่าเธอจะไปไหน จูนก็เลยบอกว่าเธอจะไปฟลอริดา ต่อมาทั้งจูนและเด็กสาวคนนั้น ได้เปิดร้านขายเปลือกหอยด้วยกันที่ฟลอริดา โดยใช้ชื่อร้านว่ามิกกี้ และอยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญสั้นๆ ที่สนุกและได้ใจความ ซึ่งเป็นการชิงไหวชิงพริบกันไปกันมา ระหว่างโจรคู่รัก กับสองสามีภรรยาสุดโรคจิต ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างสูญเสียด้วยกันทั้งคู่สำหรับพระเอกของเรื่องนี้นั้นก็คือพ่อหนุ่มบิลสกาสกาดผู้รับบทเป็นเพนนี่ไว้ในเรื่องอิดนั่นเอง ทั้งหน้าตาของเขาและฝีไม้ลายมือ ต้องเรียกได้ว่าน่าจับตามองมากๆ และพวกเราอาจจะได้เห็นเขาในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องอื่นๆในอนาคต ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Villains